สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2564 เวลา 14:23 น.โดยประมาณนะครับ มาพบกับการวิเคราะห์และสรุปลักษณะอากาศประจำวัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาทะเลนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็เป็นคณะทำงานบริหารจัดการความรู้ KM Team ด้านอุตุนิยมวิทยานั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์อากาศก็ยังมีแดดอยู่แถวลำลูกกานะฮะบ้านผมนี่ก็แล้วก็ฝนประเทศไทยตอนบนก็น่าจะน้อยลงนะครับ อาจจะมีบางแห่งนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันยาวๆนะครับ ตอนนี้ก็ให้บริการ2ช่องใน Facebook ที่ชื่อว่าห้องว่าไทย Marine Meteorological Center อันนี้ก็ 142 คนนะครับ ส่วน YouTube นี่ก็ 53 คนนะฮะก็เพิ่งเข้ามาเพราะว่าเราก็เพิ่งเปิด ดูกอล์ฟไปด้วยนะฮะช่อง PPTV 36 มีกอล์ฟหญิงนะครับ มีคนไทยเล่นด้วยก็ ดูไป <laughs> นะครับ ก็สดใสดี นะครับ เพราะว่า ต้นไม้สวยเนาะผมว่าประเทศไทยนี่สนามกอล์ฟสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตาม กันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เหลือให้คนเข้ามาสัก100 หนึ่งก่อนนะใน YouTube นะฮะตอนนี้รอ YouTube มีประมาณสัก73 คนเลยประมาณสัก20 กว่าคนนะครับ27 คน จะได้พร้อมหน้าพร้อมตากันนะไม่มีใครมาช้ามาเร็วไปนะครับ ก็ มี คนในกรมอุตุนะฮะก็ถามเข้ามาว่าทำไมฤดู ร้อนเนี่ยมันถึงมีลมตะวันออกเฉียงใต้ฝนไม่ค่อยเยอะนะฮะฤดูร้อนเป็นฤดูที่มีความกดอากาศต่ำอย่างเดียวเลยส่วนใหญ่นะฮะลมก็จะพัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ก็เพราะว่าประเทศไทยร้อน อากาศที่ร้อนก็ยกตัวอากาศที่อยู่ทะเลเย็นกว่าก็จะวิ่งมาแทนที่มันก็เลยเป็นที่มาของลมที่พัดเข้ามา แล้วก็มีกำลังไม่แรงมากฝนก็ตกตามแดดกับความชื้นเท่าที่มีนะครับมันก็ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนซึ่งมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เอาความชื้นมาจากมหาสมุทรอินเดียซีโลกใต้ผ่าน ทะเลอันดามันแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยทาง Southeast Asia ของเราเนี่ยนะครับ ไอ้ลมตัวนี้จะพัดแรงเพราะว่ามวลอากาศเย็นในซีโลกใต้มันแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ มีความชื้นเข้ามาสะสมเยอะแล้วก็แดด แรงความชื้นสูงฝนก็เยอะกว่าลมก็พัดแรงกว่า อันนี้เป็นเหตุปัจจัยนะครับตรงนี้บางทีบางคนแบบไม่ ได้วินิจฉัยแต่ผมก็วิเคราะห์แล้วก็บอกนะหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับผมว่าก็เข้าใจตรงนี้ดีนะฮะ ก็เราถ้าเข้ามาฟังประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าที่มาที่ไปเพราะเราบอกแล้วว่า ลมมันจะเปลี่ยนทิศจากหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยหน้าร้อนก็คือลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้แต่ลมมันจะพัดเบาเป็นลักษณะของลมที่มาจากทะเลซึ่งมีความเย็นไปแทนที่ลม ที่อยู่อากาศที่อยู่บนบกซึ่งเป็นฮีทโลหรือเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่แบบเวลาอากาศร้อนมันยกตัวนะแผ่นดินที่หนาๆนะฮะอากาศที่รอบๆก็วิ่งไปแทนที่อย่างเงี้ยมันเป็นพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งลมก็จะไม่แรงมาก แต่อย่างน้อยก็มีความชื้นแต่ปีนี้เป็นปีลานีญาซึ่งลมเทรดวินหรือลมค้าที่เป็นลมตะวันออกเนี่ยพัดแรง ก็เลยทำให้ลมที่พัดเข้ามาเอาความชื้นเข้ามาตลอดเนี่ย ตั้งแต่ฤดูร้อนเนี่ยก็เลยเป็นปีนี้ก็เลยเป็นร้อนเปียกก็คือร้อนแบบว่ามีฝน คือแบบว่าไม่ได้ร้อนจนแห้งจนเรารู้สึกว่าถึงความไม่มีน้ำนะฮะเราก็จับผิดว่าเมื่อไหร่จะร้อนมากร้อนที่สุดจังหวัดไหนร้อนมากจังหวัดแถวกาญจนบุรีซึ่งมีสันฐานเป็นหินเป็นลูกรังอะไรเงี้ยนะจะมองกันอย่างเงี้ยแต่ปีนี้ไม่มีปีนี้ก็จะเอ๊ะทำไมฝนตกตรงนั้นตรงนี้บ้านฉันไม่ตกบ้านเธอตกอะไรเงี้ย ก็จะเป็นมุมนี้ไปนะฮะ เพราะตอนนี้ก็ถ้าคนเข้าใจอย่างที่ผมอธิบายเนี่ยว่าลมเนี่ยเกิดได้จากความแตกต่างความกด กระแสอากาศหรือว่าลมเนี่ยก็คือเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งมักจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดที่สูงกว่าอากาศหนักและจมตัวแล้วจะวิ่งไปแทนที่อากาศที่ร้อน และยกตัวอากาศร้อนมันจะเบายกตัวอากาศที่เย็นมันจะหนักและจมตัวมันก็จะวิ่งไปแทนที่กัน ในภาพที่แสดงบ่อยๆนะครับ ก็บางคนอาจจะไม่ได้ดูบางคนอาจจะไม่ได้ดูอะไรเงี้ยนะฮะแต่น่าเสียดายที่คนที่ถามเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกรมนะฮะ หมายความว่าสมัยเรียนเนี่ย อาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าคุณครูที่สอนอุตุ ไม่ได้สอนหรือว่าอาจจะให้การบ้านใช้ครูที่เป็น Google นะหมายว่า Google ไปเสิร์ช Google เอาอะไรเงี้ย คือไม่ได้จริงจังครูต้องทุ่มเทนะฮะต้องเป็นคุณครูจริงๆ ต้องให้รู้แบบเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนให้รู้มากที่สุดโดยอาจจะทำเป็นการบ้านอาจจะ ถามแล้วก็ตอบเพื่อจะเพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมครับเราอาจจะสุ่มขึ้นมาหรือว่าทำเป็นการบ้านแล้วก็แสดงความคิดเห็นนักเรียนก็เขียนอะไรไม่รู้ตามที่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ซ่อมจนกว่าจะเข้าใจก็ต้อง ซู่ซี้กันหน่อยเป็นครูเนี่ยจะต้องใส่ใจไม่ใช่ปล่อยให้มันผ่านไปไม่งั้น บุคลากรที่ควรจะมีคุณภาพก็ไม่มีคุณภาพมาอยากรู้ตอนอายุเยอะๆแล้วเพราะว่า ต้องใช้กับงานต้องติดต่อปัญหาคนก็จะเริ่มมารู้ตอนที่เซลล์สมองเริ่มไม่รับแล้วนะครับคือคนที่แบบเรียนตอนเด็กๆเซลล์สมองมันยังแบบพัฒนานะฮะ นะครับผมบอกตอนนี้ถ้าเราไม่เคยท่องแม่สุคูณมาท่องตอนนี้จะจำได้ไหม ไม่มีทางหรอกแม้แต่ผมก็จำไม่ได้นะฮะ คือเซลล์สมองที่จดจำเนี่ยมันจะเป็นเด็กๆนะดังนั้นถ้าเราสอนเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะฮะตั้งแต่ สมัย ประถมมัธยมเนี่ยผมว่าความเข้าใจนะฮะ นะครับแล้วก็มันบางอย่างเนี่ยอาจจะฝังได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงแต่บางอย่างเป็นสิ่งที่ต้องคิดใหม่ทำใหม่เพราะว่าถ้าใครฝังไว้แล้วเนี่ย เขาจะไม่ต่อยอดหรือว่าไม่คิด นะเพราะบางสิ่งที่บางอย่างก็มีการหักล้างโดยการวิจัยการค้นคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาก็เห็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ก็อันนี้ก็อธิบายทราบตามภาพนะครับ โอเคตอนนี้มีคนเข้ามาใน YouTube ถึง191เร็วมากแล้วก็เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นี่ก็275ไปกันเลยนะครับนะวันนี้วันสบายๆนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ ก็มาให้ความรู้ตรงเวลานะฮะก็บ่ายสองนิดๆนะครับเอาเริ่มจากภาพแรกนะครับมาดูกันนะฮะ ทางหน้าผมก็เปิดก๊อปไปด้วยนะฮะ ดู นะครับ <laughs> เริ่มจากภาพนี้นะฮะภาพเมฆดาวเทียมอันนี้คือล่าสุดก็คือเวลาตอนนี้นะฮะก็คือ 14:10 น.ก็จะเป็นกลุ่มเมฆเล็กๆน้อยๆเนี่ยขึ้นมาภาคเหนือก็ตรงแบบจำลองนะครับภาคอีสานก็นิดหน่อยนะฮะแต่ภาคใต้เนี่ย ก็จะเยอะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับน้ำท่วมนะฮะเป็นลักษณะฝนจากเมฆก่อตัวทางตั้งฝนจากแนวลมพัดสอบที่ลมพัดเข้ามาซึ่งเราสามารถเช็คจากตรงนี้ได้นะฮะ ก็เห็นเป็นลมที่ลากยาวพัดมาจากปลายแหลมยวนตรงนี้นะฮะพัดยาวมาก็มีการเสียดสีกันทำให้เกิดเมฆและฝนตรงนี้ แล้วก็บางส่วนมีความชื้นขึ้นไปด้านบนก็เมื่อมีความชื้นเจอกับแสงแดดแรงๆก็เป็นเซลล์เล็กๆเฉพาะที่ก็จะมีก้อนๆเป็นจุดๆเหมือนจุดไข่ปลาก็เป็นบริเวณยกตัวนะฮะการสร้างเมฆที่แบบว่าเป็นเมฆฝนแบบก่อตัวในทางตั้งซึ่งจะเป็นพื้นที่แคบๆนะครับ ด้านบนเนี่ยมักจะเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยพาดผ่านมาตรงนี้นะครับก็ยกกระตุ้นให้ยก นะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีลมสองทิศทางเนี่ยปลูเข้ามาก็เป็นปื้นของเมฆชั้นนะครับเหมือนเมฆแผ่นนะแต่ก็ยังไม่ตกมาเป็นครึ้มๆ ถ้าตกจะเป็นสีขาวจั๊วอย่างเงี้ยนะฮะ นะ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการพยากรณ์ล่วงหน้า10วันนะครับมาดูกันนะก็ จากวันนี้นะครับวันที่ นะครับวันที่9นะฮะ ตอนเวลาเดี๋ยวนะอยู่แปลงหน้าอันนี้ตอนนี้นะฮะวันที่9ตอนบ่ายฝนก็จะมีภาคเหนือตามภาพนี้นะฮะแล้วก็ภาคใต้เล็กน้อยนะฮะภาคอีสานก็มีนิดๆเป็นฟ้าครึ้มๆมีเมฆหน่อยๆแล้วก็มีฝนนิดๆนะฮะ พอตอนทุ่มหนึ่งคืนนี้ภาคเหนือด้านตะวันตกจากแม่ฮ่องสอนแถวตากจะมีฝนปานกลาง แล้วก็ทางด้านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกก็มีฝนเล็กน้อยนะฮะส่วนภาคใต้ก็มีฝนเล็กน้อยเช่นกันอันนี้คือช่วงทุ่มหนึ่งของคืนนี้เพราะว่าวันนี้อย่างที่เราพยากรณ์แล้วก็แนวโน้มฝนนี่ก็จะไม่กระจายเป็นแห่งๆแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือเพราะว่าเป็นอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดผ่านอยู่ส่วนลมที่พัดขึ้นไปเนี่ยมันเบามาก ความชื้นก็น้อยก็ทำให้ฝนมักจะตกใกล้ๆทะเลภาคตะวันออกภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนภาคอีสานที่อยู่ห่างทะเลก็จะไร้ฝนในช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ต่อมาพอตีหนึ่งของวันที่10ก็ไม่มีอะไรนะฮะต่อไปก็7 โมงเช้าวันที่10ก็ไม่มีอะไร ต่อไปก็บ่ายโมงวันที่10ก็มีฝนภาคเหนือเป็นครึ้มๆภาคใต้ก็มีนิดๆนะฮะถ้าสีออกจางๆ 0.5 ถึง 2 มิลก็ฝนน้อยมากนะครับหรือไม่ก็ฟ้าอาจจะครึ้มๆอาจจะเป็นฝนละอองนะฮะบังแดดได้บ้างนะครับ ส่วนทุ่มหนึ่งของวันที่10วันจันทร์นี้ก็มีฝนเล็กน้อยในภาคเหนือแล้วก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางตรงภาคใต้ภาคตะวันออกก็เล็กน้อยถึงปานกลางนอกนั้นก็ไม่มีฝนนะครับ ต่อไปก็ตีหนึ่งของวันที่11ก็ไม่มีอะไรนะฮะต่อไปก็ บ่ายโมงวันที่11ก็มีฝนเล็กๆน้อยๆแต่เป็นฝนละอองฝนโปรยนะครับต่อมาทุ่มหนึ่งของวันที่11ก็มีลักษณะของฝนในภาคใต้เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ต่อมาวันที่12ตอนตีหนึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไร ต่อมา7 โมง <coughs> 7 โมงเช้านะฮะเดี๋ยวดื่มน้ำนิดนึงนะฮะ7 โมงเช้าของวันที่12ก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนใหญ่ฝนตกอยู่ทางภาคอีสานด้านริมๆแต่เป็นฝนเล็กน้อยฝนปรอยๆนะครับ กับทางใต้ๆของลาวแล้วก็ทางกัมพูชาก็จะมีฝนค่อนข้างดีมีหนักเป็นแห่งๆนะครับ ต่อมาบ่ายโมงของวันที่12วันพุธนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนทุ่มหนึ่งของวันที่12ก็มีฝนในภาคใต้นอกนั้นก็เป็นฝนละอองฟ้าครึ้มๆตัวใหญ่อยู่ทางภาคเหนือด้านตะวันตกของภาคกลางนะฮะแนวนี้ ต่อมาตีหนึ่งของวันที่13ก็ไม่ค่อยมีเพราะลมเปลี่ยนทิศนะฮะลมที่พัดเข้ามาก็เบาแล้วก็มีความชื้นต่ำเพราะลมพัดเบานำพาความชื้นขึ้นไปได้น้อยอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็วันที่13ตอนบ่ายก็ฝนนิดๆนะฮะ13ตอนทุ่มมีฝนในภาคใต้เป็นเล็กน้อยถึงปานกลางมีหนักตรงจังหวัดแถวสตูลนะครับ ต่อไปก็ตีหนึ่งของวันที่13 14ก็จะมีฝนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกเริ่มแล้ว พอเริ่ม14ตอน7 โมงเช้าลมที่มาจากอันดามันพาหัวเกาะสุมาตรามานะผ่านมาเนี่ยก็จะมีฝนปานกลางมีหนักเป็นสีม่วงๆนะครับ แล้วก็เลยไปแถวโน้นจะมีฝนตกทางอีสานบนนิดหนึ่ง อีสานด้านตะวันออกนะครับ ต่อมาวันที่14ตอนบ่ายก็มีฝนเล็กๆน้อยๆเป็นฝนครึ้มฟ้าครึ้มๆมานะครับต่อมาทุ่มหนึ่งวันที่14ก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ในภาคใต้ภาคตะวันออกเป็นฝนเล็กน้อยฝนละออง นอกนั้นก็เป็นฝนเล็กๆน้อยๆตามสีที่เปื้อนนะฮะสีก็แสดงความเข้มข้นของฝนหรือว่าเบาบางถ้าสีฟ้าอ่อนก็ 0.5 ถึง 2 มิลลิเมตรต่อ 6 ชั่วโมงฝนเล็กน้อยเป็นฝนละอองนะครับแต่ตรงนี้ฝนเล็กน้อย2 ถึง 4 4 ถึง 10 ปานกลาง 10 ขึ้นไปก็ฝนหนักนะครับ 10 มิลลิเมตรขึ้นไป ต่อไปก็ตีหนึ่งวันที่ 15 ซึ่งเป็นถือว่ากลางเดือนลมเซาเวสก็หรือลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปพอวันที่ 15 เป้ง ลมก็เริ่มพัดแรง ทำให้เกิดฝนตรงหัวเกาะสุมาตราแล้วก็อันดามัน แล้วก็ตรงอ่าวไทยแล้วก็รวมถึงชายฝั่งของภาคตะวันออกกับชายฝั่งของกัมพูชาก็จะได้อิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วนะครับ ต่อมาช่วงบ่ายวันที่ 15 ลมก็พัดเข้าไปก็ทำให้เกิดฝนในภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็คลุมภาคใต้ลุมแล้วก็ไปถึงอ่าวไทยแล้วก็ขึ้นไปถึงภาคตะวันออกไปถึงอีสานใต้นี่ก็เป็นลมมรสุมที่พัดเข้าไปนะครับ ต่อมาวันที่ 15 วันเสาร์นะฮะตอนทุ่มหนึ่งฝนก็หนาแน่นในภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะเป็นด้านรับลมภาคกลางนิดๆแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะไม่ใช่ตอนบนแบบตอนกลางตอนล่างๆเนี่ยจะได้ฝนดีด้วยนะครับ ต่อมาตีหนึ่งวันที่ 16นะฮะฝนก็น้อยหน่อยเพราะเช้ามืดอากาศจมตัวนะครับแต่พอตอน 7 โมงเช้าก็เริ่มมีแนวปะทะเกิดฝนตกชายฝั่งของเมียนมาชายฝั่งบ้านเรานะฮะตั้งแต่ระนองถึงสตูลแต่ไม่เยอะ แล้วก็ผ่านอ่าวไทยก็ทำให้เกิดฝนทาง ภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไอ้ภาคตะวันออกเฉยๆภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนนิดหน่อย พอตอนบ่ายวันที่ 16 ฝนก็ตกหนักแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นในภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยแล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งของกัมพูชาซึ่งเป็นด้านรับลมมรสุมด้านบนก็มีลมมีชื้นก็ทำให้เกิดฝนตกเล็กน้อยนะครับ ต่อมาก็วันที่ 16 ตอนทุ่มหนึ่งฝนก็ตกในภาคใต้ที่เดิมภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะฮะแล้วก็ทะลักมาตรงภาคใต้ฝั่งตะวันออกอ่าวไทยภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับ ต่อไปก็ตีหนึ่งของวันที่ 17 นะครับฝนก็ตกภาคใต้ก่อนเลยแต่ว่าก็ตกในทะเลเป็นส่วนใหญ่นะครับหนักๆก็จะตกเข้าสู่ชายฝั่งของประเทศเมียนมานะครับ อันนี้จะแรงสุดละ 17 ตอนบ่ายก็จะเป็นแนวของลมจะเห็นเป็นปื้นใช่ไหมครับฝนจะตกหนักตรงไหนลมพัดลมสร้างเมฆเมฆสร้างฝน ลมที่พัดแรงในอันดามันก็ทำให้เกิด เมฆและฝนอยู่ในอันดามันในขณะเดียวกันลมนั้นก็จะดันเข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่ภาค เหนือถึงภาคกลางด้านตะวันตกนะครับก็คือมีฝนตกจังหวัดตากจังหวัดอะไรเงี้ยลงมาจนถึงภาคตะวันออกวันที่ 17 ตอนบ่ายๆจะค่อนข้างดูเดือดจากลมปะทะเข้ามานะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ต่อมาวันที่ 17เนี่ยแหละเป็นวันที่ดีเดย์แล้วล่ะเพราะว่าฝนตกอยู่24 ชั่วโมงนะ17 ตอนทุ่มหนึ่งฝนก็หนักแน่น แล้วก็ตกแรงในภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนด้านรับลมตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปนะครับ ภูเก็ต พังงาระนองนี่ก็จะมีสีม่วงนอกนั้นก็ลงมาตรงด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะครับ ต่อไปวันที่ 18 ตอนตีหนึ่งฝนก็เกิดในภาคใต้ฝั่งตะวันตกนิดนึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ตกในอ่าวไทยแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วนั่นนี่ก็เป็นเทือกเขานะลมก็จะพัดจากด้านในช้อนเทือกเขายกตัวขึ้นหน้าเขาซึ่งอยู่ตรงประเทศไทยนะครับ ต่อมาในช่วง 7 โมงเช้าวันที่ 18 ก็มีฝนเล็กๆน้อยๆช่วงเช้านะครับพอตอนบ่ายของวันที่ 18 ฝนก็มาเป็นเทือกเลยก็คือเข้าสู่ทางชายฝั่งของประเทศไทยอันล่างแล้วก็เข้าไปถึงชายฝั่งของเมียนมาด้วยอย่างที่เราเห็นในภาพนี้ อันนี้คือตอนประมาณบ่าย สักพักหนึ่งนะทุ่มหนึ่งนะครับ ของวันที่ 18 วันอังคารนะฝนจะตกหนักเลยเป็นลมมรสุมที่พัดปะทะภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคกลางอะไรเงี้ยนะฮะพัดเข้ามาฝนก็จะเยอะนะครับในภาคใต้ตอนบนคือภาคใต้ตกทั้งหมดเลยภาคใต้ตอนล่างก็สีม่วงฝนหนักภาคใต้ตอนบนก็มีสีม่วงแล้วก็ภาคกลางภาคกลางแล้วก็ภาคกลางด้านตะวันตกด้วยนะสีม่วงๆที่เห็นนอกนั้นก็จะมีฝนตกประปราย นะครับ ต่อไปก็ตีหนึ่งวันที่ 19 ฝนก็เริ่มตกขึ้นไปถึงภาคเหนือนะฮะภาคตอนเฉียงเหนือตอนบน นะครับ ต่อไปก็สุดท้ายนะฮะวันนี้เป็นวันที่ 9 พยากรณ์ไป10 วันข้างหน้าคือวันที่ 19 ตอน 7 โมงฝนก็ ลมพัดแรงก็ทำให้กลุ่มเมฆฝนเนี่ยไปปะทะกับเทือกเขาก็จะเกิดฝนในแนวของประเทศลาวทั้งประเทศเลย อันนี้คือลมที่พัดไปตอน 7 โมงเช้าส่วนลมที่มาอีกระลอกหนึ่งก็เป็นลมที่กำลังจะพัดเข้าสู่ชายฝั่งของบ้านเรานั่นเองนะครับ มีเสียงนกเข้ามาด้วยนะฮะนกมาแซวนะ คุยอะไรวะ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เห็นขึ้นว่าเนี่ยฤดูมรสุมเนี่ยมันเอาเรื่องเลยนะครับ ตกหนักตกเบาเป็นชุดๆนะครับก็มีได้น้ำได้เนื้อกันนะฮะยังไงก็มันไม่ได้ตกแช่นะฮะตกเป็นหุ้เฮือกเป็นละลอกแต่ว่าได้น้ำได้เนื้อแน่นอนนะครับ ต่อมาก็ไปดูอีกค่ายอื่นนะครับเพื่อจะได้ความสัมพันธ์นะฮะ ข้อมูลใหม่ล่าสุดของ 7 โมงเช้าวันที่ 9 เหมือนกันคือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดู สิ่งที่เรากำลังจะเห็นก็คือบ้านเราจะมีฝนมากขึ้นนะครับเขียวเปื้อนมาแต่โมเดลตัวนี้ให้มีพายุซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อ แต่แนวโน้มก็จะมีลมเซาเวส เข้ามาสู่ประเทศไทยแรงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเนี่ยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างสอดคล้องกับฤดูกาลก็คือฤดูฝนอยู่กลางเดือนซึ่งปีนี้ไม่ค่อยเพี้ยนผิดเพี้ยนไปเท่าไหร่แต่ฝนนี่ตกก่อนฤดูฝนนะครับตกในฤดูร้อนซะเยอะแล้วก็ยังไงก็ต้องเฝ้าระวัง เรื่องน้ำเกินนะครับต้องทำ ที่ดอนเอาไว้ทำการเพาะปลูกนะไม่ใช่กลายเป็นที่ลุ่มหมดนะฮะเอา ต้องยกล่องนะฮะให้มันสามารถเพาะปลูกอะไรได้บ้าง นะครับ นะอันนี้ก็เป็นแนวโน้มของในช่วง10วันซึ่งดีมากๆเลยซึ่งผมก็มีข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็มอบเอาไว้ให้บน YouTube ไอ้บน Facebook นะครับ ต่อมาก็อันสุดท้ายไม่ใช้เวลาในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นวันแห่งครอบครัวนะครับ ก็ไม่อยากจะให้เราใช้เวลานานก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว อะไร การพยากรณ์90วันนะฮะซึ่งก็มีให้ดูทุกวันนะฮะเพื่อให้ประชาชนตื่นรู้นะเนื่องจากว่า ถ้าใครบอกว่าอยู่กับอุตุทะเลแล้วไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เห็นได้รับรู้แล้วว่าจะมีอะไรบ้างอันนี้แสงมันฟังไม่เข้าใจนะครับ เราต้องให้เข้าใจลึกซึ้งแล้วก็ตามเหตุการณ์แล้วหลบหลีกภัยพิบัติได้ทันนะฮะ อันนี้ก็จะเริ่มจากเชียงใหม่แนวโน้มก็ดีนะฮะอันนี้เป็นการพยากรณ์จากวันที่8พฤษภาจนถึงวันที่5สิงหานะครับซึ่งแนวโน้มฝนดีมากๆนะครับก็จะมีที่เชียงใหม่เชียงรายนะครับลำปาง ลำพูนนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับน่านนะครับพะเยาแพร่นะครับอุตรดิตถ์กาฬสินธุ์นะฮะขอนแก่นชัยภูมิ นครพนมนครราชสีมาบึงกาฬนะครับ บุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นางรองมหาสารคามอำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอเมืองยโสธร ร้อยเอ็ดอะไรพวกนี้อำเภอเมืองหมดนะฮะเลย แล้วก็สกลนครสุรินทร์นะครับศรีสะเกษหนองคายหนองบัวลำพู อุดรธานีอุบลราชธานีอำนาจเจริญกรุงเทพ กำแพงเพชร ชัยนาทนะฮะนครนายกนะฮะนครปฐมนครสวรรค์นะฮะนนทบุรีปทุมธานีอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอลำลูกกาที่ผมนั่งอยู่ พระนครศรีอยุธยานะครับพิจิตรนะครับพิษณุโลก เพชรบูรณ์นะฮะลพบุรีนะครับสมุทรปราการสมุทรสงคราม สมุทรสาครนะฮะสิงห์บุรีนะครับสุโขทัย สุพรรณบุรีสระบุรีนะฮะอ่างทอง อุทัยธานีจันทบุรี แล้วก็ อันนี้ฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ก็ชลบุรี อันนี้ก็ตราด อันนี้ก็ปราจีนบุรีนะครับระยองสระแก้วกาญจนบุรีนะฮะตาก แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีกระบี่ชุมพรตรัง นครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานี พังงาพัทลุงภูเก็ตระนอง สตูลสงขลา สุราษฎร์ธานีและยะลาน่าอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลมามอบให้ว่าแนวโน้มฝนแต่มันไม่ตกต่อเนื่องอาจจะมีหยุดตกหยุดตกอะไรเงี้ยในช่วงที่มันหยุดเราอาจจะใจหายวิววิวนิดนึง ก็ขุดหลุมขุดบ่อมีพลาสติกปูก็เก็บกักน้ำเวลานี่มันไม่ตก แต่เวลาเราต้องการน้ำก็สูบน้ำขึ้นมา อนุบาลนำมาเลี้ยงพืชผลทางการเกษตรนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมานั่งลุ้นแบบเดี๋ยวรอมาลุ้นกับอาจารย์ก็ได้เพราะอาจารย์บอกฝนมาเยอะอยู่แล้วอันนี้มันก็เสี่ยงนะฮะเพราะว่าถ้ามันไม่ตกในวันที่เราอยากให้ตกมันไปตกวันอื่นเช่นวันที่กำลังจะตักข้าวดันมาตกอย่างเงี้ยมันก็เอาแน่นอนไม่ได้กับอากาศที่มีความชื้นสูงนะครับโอกาสที่จะเปียกหรือว่าฝนตกอะเยอะ แต่ถามว่าไม่ตกมีไม่มีนะฮะถ้าไม่มีความร้อนสูงในพื้นที่ฝนก็ตกไม่ได้นะถ้าความร้อนสูงความชื้นไม่มีนะมันก็ตกไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายของวันนี้ก็ไม่อยากให้ใช้เวลาเยอะนะเป็นวันครอบครัว แต่เราก็ต้องมาให้ความรู้กันนะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะถูกอัปโหลดก็ตามเข้ามาดูเอามาใช้เปรียบเทียบ นะครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในรอบต่อไปสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้แฟนคลับทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา แล้วเจอกันใหม่ในรอบต่อไปรอบนี้ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ